สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปขายเชอรี่กาแฟนะครับ นี่ครับ
จะเอาไปขายใช่ไหมวันนี้
ครับ
โอเค งั้นตามน้องไปเลยนะ วันนี้เราเอาเชอร์รี่กาแฟมาขายนะคะ
2 11 โลฝ่ากับ12เป็น27 โล
ได้27 โลนะคะ ค่ะ นี่คือเชอร์รี่กาแฟนะคะ นำมาตากให้แห้งเนาะ วันนี้เราเอาเชอร์รี่กาแฟมาขายค่ะ นี่ค่ะ เชอร์รี่กาแฟต้องตากให้แห้งนะคะ เนาะ แรกๆมาที่เราเก็บมันก็จะเป็นสีแดงๆนะคะ อันนี้เริ่มตากค่ะ ตากให้แห้งเลยนะคะ พอแห้งมันก็จะเริ่มดำ เริ่มเป็นสีดำ เนี่ยค่ะ เป็นสีดำเนาะ อันนี้ก็จะเริ่มแห้ง เนี่ยค่ะ ถ้าแห้งๆเลยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีดำเลยนะคะ เป็นสีดำ สีดำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วถ้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาไปสีอะค่ะ เอาไปใส่เครื่องสีนะคะ เอาไปใส่เครื่องสี สีกะลา สีเอาข้างใน ก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เมล็ดกาแฟนะคะ ที่เขาสี เมล็ดกาแฟแบบนี้เลยนะคะ ตากให้แห้ง สีเสร็จแล้วก็ตากให้แห้งค่ะ แห้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคั่วนะคะ เอาไปคั่วตามสูตรเลยค่ะ ว่าที่ไหนใช้สูตรคั่วแบบไหนนะคะ สูตรคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ตากกาแฟ ตากเชอร์รี่กาแฟ นี่นะคะที่เราเอามาขายเมื่อกี้เนาะ ตากแล้ว
แพนด้าลงมา
มาขายปุ๊บตากปั๊บเลยค่ะ จะได้แห้งแดดดีมาก
เมื่อกี้ไปขายกาแฟแล้วครับ เดี๋ยวติดตามว่าเราจะทำอะไรจริงๆน่าสนุกสนุกอีกนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย